เอาแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมใช้เวลาไปเนิ่นนาน ซึ่งเราก็อยู่กับแมปเดิมอยู่เช่นเคยนะฮะ Final Freddy ซึ่งเนี่ย ผมจะสอนวิธีไปรับกันนั่นเอง ซึ่งเราก็ต้องเดินผ่านร้านเฟรดดี้ที่แสนหรูหราและน่ารักนั่นเอง จะมีลูกศรบอกทางเราอยู่นะฮะ แต่มันก็เป็นเส้นทางตรงแล้วก็รู้แล้วว่าเราต้องไปไหน คือแบบว่าไม่ต้องดูเส้นทางตรงก็ได้ อันนี้คือปลากลัวนะฮะ ถ้าใครตายแล้วก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็ไปเริ่มจากน้ำพุใหม่เลยนะ อันนี้คือผมจะพยายามไม่ตายนะ ตายกูตบหน้าตัวเอง30 ครั้ง ถ้าวันนี้กูถ่ายท่านผู้ชมดูไม่ได้ กูจะนอนไม่หลับ แล้วตอนที่กูนอนไม่หลับ กูก็จะฝันร้าย ฝันถึงอะไรเลยเหรอ ไม่มีอะไรหรอก ซึ่งท่านผู้ชมก็เลือก skin เลยนะฮะ ซึ่งตอนที่แล้วเนี่ยผมเลือกเป็นโบโลล่านะ เรามี skin อยู่แล้ว อ๋อ ใช่ เราใส่ Springtrap มาแล้ว เราก็เลย ใช้ไม่ได้นะ เห็นไหมยังเป็น Springtrap เหมือนเดิมอะ ถ้าจะออกเนี่ยก็เขียน ก็เหยียบ ร่มที่มันบอกว่าออก เห็นไหมแล้วมันก็จะอยู่จุดน้ำตรงเก่าฮะ คือแบบว่าพยายามวิ่งวนแล้วก็เนี่ยขึ้นไปฮะ จึงจะทำได้ฮะ แต่มันก็ ติดบางครั้งนะ คือแบบถ้าจะให้ผลที่สุดคือท่านผู้ชมแบบว่าวิ่งไปหาไทคูนปุ๊บใช่ไหมแล้วก็วิ่งมาหาบ่อน้ำ คือแบบว่า ถ้าความผู้เล่นเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันจะได้ทุก 100% นะ เอาวิธีที่ไปใช้อะ